รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
พี่แต๋มชรัสเนี่ยแกมีการเตรียมการชีวิตของแกไว้ตั้งแต่พอเข้าวัยสัก50แกก็เริ่มออกกำลังกายแบบจริงจังแล้ว
อืม
ออกกำลังกายเพราะจะเตรียมให้ตัวเองเนี่ยเข้าสู่
อืม
วัยเกษียณ
ใครอยากจะดูคนแก่ร้องเพลง เขาจะดูแต่บทสรุปว่าเฮ้ยยังแข็งแรงหน้าตาดีเสียงยังดีอยู่ทำยังไงล่ะจะถึงตรงนั้นได้ก็คือการออกกำลังกาย ผมชรัส เฟื่องอารมย์นะครับเป็น นักร้อง ศิลปินนักแสดงเคยทำงานธนาคารเหลืออย่างเดียวคือการร้องเพลงยังไม่เกษียณการแต่งเพลงการทำเพลงยังไม่หยุด ดนตรีเนี่ยมันเป็นอะไรซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรา เพราะฉะนั้นเราเกษียณปั๊บเนี่ยเฮ้ยกูต้องกลับมาร้องเพลง ใครอยากจะดูคนแก่ร้องเพลง เขาจะดูแต่บทสรุปว่าเฮ้ยยังแข็งแรงหน้าตาดีทำงานได้ให้เสียงยังดีอยู่ ทำยังไงล่ะจะถึงตรงนั้นได้ก็คือการออกกำลังกายเมื่อร่างกายมันสมดุล มันก็มีแรงที่จะคิดไปทำอย่างอื่นมีกำลังใจที่จะทำอย่างอื่นสามารถจะแต่งเพลงร้องเพลงคิดนู่นคิดนี่ได้คือเราไม่พะวงกับสุขภาพ
เริ่มออกกำลังกายจริงจังตอน 50 ดีไหมดี
อืมอืม
ถ้ามีโอกาสได้ออกก่อนหน้านั้นยิ่งดีขึ้นไปอีก
ยิ่งดีอีกอืมฮะ
แต่ว่าจริงๆคนเรามันก็ จะต้องมีข้อจำกัดเนาะ
ครับ
แล้วก็คนนิสัยไม่ดีมันก็จะเอาข้อจำกัดนั้นมาอ้าง เช่นวันนี้ฝนตกไม่ต้องเดิน
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนพรุ่งนี้ดีกว่าเออฮะ
เออ เออ วันนี้ฝุ่นเยอะหยุดก่อนไอ้พวกนี้แหละนะคะตอนนี้ไอ้การออกกำลังกายนี่ค่ะถ้าคนทำได้เองคนเดียวนะคะ
<laughs> ฮะ ครับ
อันนี้อาจารย์ถือว่า ยอดเยี่ยมเลย
อืม
เพราะจริงๆอาจารย์พบว่ามันเป็นวินัย นะคะแล้วก็หลายคนเนี่ยบางทีไม่ค่อยไป แต่ว่าถ้ามีแก๊งเนี่ยเข้าไป
อืม
อย่างเช่นเดินมาถึงผ่านอ้าวมาแล้วออกมาแต่แรกทำท่างอแงไม่ไปบอกแม่บ้านว่าแม่ขี้เกียจวันนี้นะคะพอเดี๋ยวมาแล้วแก๊งมาอยู่หน้าบ้านแล้วเขาอยู่หมู่บ้านเดียวกันอ้าวลุกขึ้นมาเปลี่ยนนุ่งกางเกงเดินออกไปเดินด้วยกับเขา
อืมอืมฮะ
มันต้องอาจจะมีแก๊งเขาก็ไม่ใช่คนที่มีวินัยเยอะแต่ถ้าเป็นคนที่มีวินัยเยอะเนี่ยค่ะจะดีมากๆแต่วินัยก็ต้องไม่ใช่เท่ากับว่าจริงๆต้อง
ครับ
ปี๊ด6 โมงตื่น 7 โมง
อืม อืมอาจไม่ต้องเป๊ะขนาดนั้น
ไม่ต้องเป๊ะมันต้องมีความยืดหยุ่น
ครับ เพียงแค่สม่ำเสมออ
ใช่สม่ำเสมอื
ม
นะคะแล้วก็อย่าขี้โกง
ครับ
วันนี้วันเสาร์รถน้อยหน่อยค่อยขับรถสบาย เดี๋ยวเราจะไปออกกำลังกัน เป็นสถานที่ออกกำลังของ รุ่นน้องที่รู้จักกัน แล้วก็สอนวิธีออกกำลังเป็นเทรนเนอร์ด้วย ในหมู่บ้านนี้ผู้สูงอายุก็ออกมาเดินกันออกมาขี่จักรยาน ออกกำลังกัน ได้เห็นกัน ทุกวัน นี่เราก็มาถึงแล้วฟิตเนส นี่ครับซีผมนี่คนนี้แหละเจ้าของฟิตเนสที่นี่คนนี้เป็นเทรนเนอร์ถึงเวลาอ้วนก็จะคอยดูแล
ก็ดูแลเรื่อง เล่นกล้ามเนื้อเล่นแบบว่าให้ หลายๆครั้งไปไม่ต้องใช้น้ำหนักเยอะหนักมากเดี๋ยวจะเจ็บครับ อกหน้าแขน หลัง
ที่เลือกจะเข้าฟิตเนสเพราะว่าหนึ่งมันมีแรงให้เรา ออกจากบ้าน ไปทำอะไรนอกบ้านอยู่บ้านมันชาชิน ไม่หนุกไปหาประสบการณ์ใหม่ๆดีกว่าเพราะว่าเราไปฟิตเนสเรามีที่ใหม่ มีคบเจอคนใหม่ในการคือมนุษย์เป็นสัตว์สังคมมาเจอคนนู้นคนนี้มาก็พูดคุยกันแล้วก็ยกของเราไปตามเซตของเราพอหมดจบก็คือจบแล้วก็กลับบ้านไปทำอย่างอื่นต่อ เทรนเนอร์ต้องคอยดูแลหน่อยบางทีการบาดเจ็บ
สี่ ห้า
บางทีมันมีโอกาสใช่ไหม
ช้าๆพี่ ไม่ต้องรีบ ควรระวังเรื่องน้ำหนักยกไม่ต้องหนักมาก ค่อยๆยก
กล้ามเนื้อมันจะฉีกขาด
ใช่กล้ามเนื้อจะฉีกขาดต้องใส่ค่อยๆใส่ครับค่อยๆใส่น้ำหนักเข้าไป โอเคตัวเป็นหน้าอีก สวยแหละ
เบาหวานไม่มีความดันไม่มีคือมีอยู่ช่วงไปเช็คร่างกาย เช็คทั้งหมดเลย MRI สมอง อัลตราซาวด์หัวใจเส้นเลือด อะไรต่างๆนานายังปกติดียังได้อยู่ มันเป็นที่ที่เราดูแลตัวเองด้วยการกินการนอนสำคัญ ถ้านอนคุณนอนพอมันจะซ่อมแซมร่างกายได้ทัน กินโปรตีนเยอะหน่อย กินแป้งให้น้อยหน่อยแต่ก็ต้องกิน น้ำตาลไม่กินได้ก็ดีถึงจะกินก็นิดหน่อยก็ว่ากันไปกินผักเยอะหน่อย แค่นั้นแหละง่ายๆสำคัญนอนให้เยอะออกกำลังกาย
คนจะบอกว่าแก่แล้วก็ไม่ดีโรคเยอะมันเขามีคนที่เขาไม่มีโรคก็มี
อืมอืม
ถูกไหมคะ อาจารย์ก็บอกว่าดูซะก่อนว่าถ้าท่านได้ตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วไม่มีอะไรทั้งหลายแหล่เลยไม่ต้องรับประทานยาก็ดีแต่ไม่ต้องไปคิดว่าโอ๊ยถ้าไม่รับประทานยาดีกว่าก็คือหมอเขาบอกว่ากินเถอะ
ครับ
ก็ยังดื้อกันอยู่อย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่เอานะคะประมาณนั้นนะเพราะว่าถ้านะคะอาแต๋มเป็นอย่างเงี้ยอาจารย์ก็ชื่นชม
อืมครับ อืม
นะคะชื่นชมมากๆเลยว่าจริงๆได้ดูแลตัวเองดีทั้งที่อยู่ในอาชีพซึ่งจริงๆเราก็ต้องบอกว่ามีความเสี่ยงสูงเนาะเพราะว่านอนดึกนะคะชีวิตตอนที่ทำงานมันก็จะไม่ได้อย่างของอาจารย์ใช่มันก็จะมีบางวันที่ต้องอยู่ดึกบ้างคนไข้ไม่เสร็จหรืออะไรก็ตามทีนะคะแต่ว่าอาแต๋มเนี่ยน่าจะเยอะกว่าเพราะต้องทำงานตอนกลางคืนเพราะฉะนั้นแพทเทิร์นการนอนก็อาจจะต้องเปลี่ยนไปนะคะอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่เหมือนคนอื่นแต่ได้ดูแลอย่างนี้มาเนี่ยถือว่ายอดอะเจ๋งอะ
ครับ อืม อื
นะคะเจ๋งนะคะแล้วก็จริงๆอยากให้
ม <coughs>
อย่างนี้ต่อไป
ครับ
หลังจากออกกำลังเสร็จ ที่บางกรวย เราก็เดินทางไป จตุจักร มานี่ก็แวะทักทายไปทั่วร้านนู้นร้านนี้ที่สนิทกันที่รู้จักกัน ที่ซื้อประจำแล้วก็ทำเป็นโถแก้วสวยๆมีไฟส่อง จะซื้อโถร้านนี้ไปเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็มีไฟส่องอย่างเงี้ย ไฟส่องข้างบน นี่คือผู้แนะนำในการทำโถเนี่ยอย่างเงี้ย คือปกติต้นไม้เนี่ยมันต้องอยู่ในทั่วไปใช่ไหมแต่ถ้าเรา control ด้วยอย่างอุณหภูมิอย่างเงี้ย แล้วก็ต้นไม้อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีเหมาะสมเนี่ยมันจะออกดอกเห็นไหม มันจะสวยงามแล้วก็มันจะ เจริญเติบโตได้ดี ต้นไม้บางชนิดต้องการความชื้นสูง ไปตั้งในห้องได้เลย ห้องเราห้องนอนเราก็ได้ตั้งหรือห้องรับแขกก็ได้ แล้วก็เปิดไฟให้มันอย่างเงี้ยมันอยู่ได้ชีวิตมันอยู่สมบูรณ์แบบแล้วแสงที่ส่องลงมาเนี่ยมันสามารถปรุงอาหารได้แล้วต้นไอ้เนี่ยไอ้พื้นมันเนี่ยก็เป็นดิน พิเศษสำหรับปลูกต้นไม้ในน้ำอยู่ตรงนี้เลยระบบนิเวศทั้งหมดเนี่ยมันดูแลได้หมดทุกอย่าง มันเพลินมีคนรู้จักแค่มาเซฮัลโหล10 นาที15 นาทีก็ไปที่อื่นต่อ ไปดูนกร้านนกที่ซีกัน มาซื้อร้านนี้ประจำโดยเฉพาะนกคีรีบูนเนี่ยจะเป็นนกอย่างเงี้ยแต่สีเหลืองเดี๋ยวให้ฟังที่บ้านมีอยู่ตัวที่ร้อง สนิทกันตั้งแต่รุ่นแม่แม่ของนิวเนี่ยก็ขายลูกนกก็ซื้อลูกนกไปเลี้ยงมันลูกป้อนป้อนให้มันโต ส่วนนิวเนี่ยมันสั่งนก import ขึ้นมาจากเมืองนอกเฮ้ยตัวนี้สวยว่ะอยากได้สักตัว ชอบนกเล็กอ่ะชอบพวกนกร้องเพราะๆตัวเล็กๆราคามันย่อมเยา
พี่แต๋มเนี่ยโอ้โหแกเลี้ยงนกไปสวนจตุจักรไปดูนกเลี้ยงนกชอบสัตว์เลี้ยงมากๆ
คนเราเนี่ยมันมีคุณค่านะคะ ถ้าเราร้องเพลงเราก็รู้สึกให้สนุกมีความสุข
ครับ
แต่ถ้าเราเลี้ยงดูสัตว์เลี้ยงเนี่ยค่ะ เรามีความรู้สึกเราเป็นคนให้ แล้วเราก็ต้องดูแลเขาเรามันคล้ายๆมีหน้าที่
ครับ
ถามว่าดีไหมดีนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วข้อสำคัญคือ อย่าให้เป็นภาระเยอะ
ครับ
แล้วก็เราต้องเข้าใจธรรมชาติมัน ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่มีชีวิตหลายๆอย่างเนี่ยเขาอายุสั้นกว่าเราเพราะฉะนั้นเมื่อเราเลี้ยงเนี่ยวันหนึ่งเขาต้องจากไป
อืม
นะคะ แล้วก็เหมือนกัน ถ้าวันหนึ่งเราอายุ 90 กว่าเรายังเลี้ยงอยู่ เราก็ต้องรู้ว่าวันหนึ่งเราอาจจากเขาไปก่อน แล้วถ้าเราไม่อยู่แล้วเขาจะลำบากไหม
อืม อยู่ยังไงอืมครับ
เพราะฉะนั้นจริงๆของพวกนี้ต้องเตรียม แต่ถามว่ามีดีไหม ดี แล้วก็เลือกให้เหมาะ พวกลูกๆหลานๆเนี่ยค่ะ อาจารย์ก็เจอหลายคนนะคะ และอาจารย์ก็บอกว่า นี่เธอหาอะไรให้แม่เธอทำบ้างสินะคะ และในที่สุดเขาก็ให้แม่เลี้ยงหมา แต่ว่าบอกลูกหลานว่า ทุกอย่างผู้สูงอายุแต่ละคนเนี่ยมันไม่ใช่เหมือนกันเนาะ ถ้าหากว่าเราเป็นลูกเราก็ต้องดูว่าเขาชอบหรือไม่ชอบ ลองดูก่อนว่าเขาชอบหรือเปล่า
อืมครับ
อย่าไปยัดเยียดอย่าไปบอกแม่บ้านนู้นเขาทำดีแม่เอาสักหน่อยสิ
อืม
ไม่ได้เนาะ ประมาณนี้นะคะ
ต้องให้ตรงกับคนของเราด้วย
ไอ้ตัวนี้เลี้ยงตั้งแต่มดลูกป้อนเนี่ย เอามาแล้วเนี่ย คือนกกระจอกชวาซึ่งเลี้ยงแต่ลูกเลย เอามาป้อน แล้วก็เลี้ยงมันมันก็เชื่อง มันจะได้มันจะรักเราฮะมันจะใส่ขนเหมือนเราเป็นคู่มัน เนี่ยชื่อไอ้โทนี่ แต่แสบเห็นไหมเห็นไหม อันนี้มีนกที่เพาะพันธุ์อยู่เราผสมใหม่ก็มีอยู่2คู่ที่กำลังเพาะพันธุ์อยู่ ที่ซื้อจากร้านไอ้นิวมา เนี่ยส่วนนี้ก็ปลาเนี่ย เด็กที่บ้านมันไปงานวัด แล้วก็ลูกปลามาเอาไอ้ที่ช้อนตักตัวละบาทนะเนี่ย แล้วก็ซื้อต้นไม้มาใส่ก็เป็นบ่อปลาอยู่แล้วไงเราก็ต้องทำสวนให้มันดูดี ไปดูต้นไม้ ต้นไม้ทุกต้นปลูกเองหมดอะ เนี่ยมะยงชิดเนี่ยเห็นไหมได้ลูกแล้วป่ะเก็บได้แล้วออกลูกแล้วมะยงชิด ห่อมันก็มีห่อไม่ทันก็มีอยู่นั่นนะ นี่ดอกบัวก็มีเห็นป่ะ นี่บัวกำลังบาน ไก่ลิลลี่ นี่ไก่ตัวนี้ชื่อลิลลี่ไข่ทุกวันเวลาบาย นี่ก็เลี้ยงไก่ก็มีเห็นไหมล่ะ เอ๊ะว่าไงลูก
ธรรมชาติงามตามใจเขา รักต้นไม้ทุกยามเช้า ยืดเส้นเบาๆไม่เช้าไม่แก่
คือพอรุ่นนี้เนี่ยพอรุ่นวัยเกษียณเนี่ย 7 60 70 80เนี่ย หนึ่งสังคมจะออกจากสังคมแล้ว เพื่อนฝูงจะน้อยลงสังคมจะแคบ แม้แต่ในครอบครัวเองก็ เราสูงอายุเนี่ย ช่องว่างระหว่างเรากับลูก กับหลานเนี่ยมันห่างกันมาก เพราะฉะนั้นเราจะเห็นชัดว่าสังคมมันจะแยกโดยอัตโนมัติของมันอยู่แล้วว่าเฮ้ยมึงอยู่กลุ่มนี้มึงอยู่กลุ่มนี้อยู่กลุ่มนี้ สิ่งที่เราจะทดแทนสิ่งที่ขาดหายไป คือมนุษย์เป็นสัตว์สังคมสัตว์ธรรมชาติต้องอยู่ต้องมีการ ติดต่อสื่อสารกันสิ่งที่เราจะทดแทนตรงนั้นได้คือ สัตว์เลี้ยง ที่เราสามารถคุยกับมัน communicate กับมันกอดมันให้ความรักความอบอุ่นกับมันมันก็รักเราอะไรเราทำให้เราอย่างน้อยมีสิ่งชดเชยจากที่มันขาดไป
ชารัตเฟื่องอารมณ์ชารัตเฟื่องอารมณ์
ดนตรีเกี่ยวไหมฮะกับการที่ทำให้คนที่มีอายุเยอะแล้วมันรู้สึกแบบยังคง fresh สดใสอยู่
อันนี้เกี่ยวเยอะๆมากๆเลยค่ะ
ครับ
อาจารย์พบว่าจริงๆแล้วเนี่ย เวลาคนที่เขาร้องเพลงเขาฟังเพลงอาจารย์ย้อนกลับไปคนไข้อาจารย์เนี่ย
อืม
อาจารย์ดูไข้สมองเสื่อมนะคะ
ฮะ
แล้วก็อาจารย์พยายามที่จะทำยังไงให้แต่ละวันของเขาเนี่ยมีชีวิตที่ดีเราก็บอกถามเขาว่าแม่ทำอะไรงานอดิเรกก็เราก็พยายามหาในที่สุดก็ถามไปเรื่อยๆเขียนหนังสือหรือเปล่าวาดรูปไหมเขียนพู่กันจีนไหมแล้วก็ฟังเพลงไหมร้องเพลงไหมนะคะแล้วอาจารย์ก็ยุให้ร้อง
อืม
นะอาจารย์ก็ยุให้ร้องแล้วก็ปรากฏว่าหลายๆคนก็เปิดคาราโอเกะนะคะลูกก็ร้องด้วยตัวคนไข้ก็ร้องด้วยแล้วเขาดีขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ
อา
เขาดีขึ้นเรื่อยๆจากเดิมเนี่ยตาไม่เคยมีประกายมาหาอาจารย์ก็เข็นรถเข็นมาก็แบบถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างเนาะพอถึงเวลาตอนนี้ตาเป็นประกายบอกแม่ตกลงร้องเพลงอะไรบ้างแล้วลูกอัดวิดีโอให้เขาก็โหภูมิใจมากเอาวิดีโอมาให้อาจารย์ดู
อืม ครับ
แล้วก็ร้องเพลงเพลงช่วยมากค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นน้องๆรุ่น
อืม
ใหม่ๆรุ่นกลางๆคนตอนช่วงนี้นะ ที่นั่นเนี่ยอาจารย์ว่าอย่างน้อยร้องเพลงหน่อยเถอะนะคะคือจริงๆอาจารย์บอกว่าคนบอกว่าอาจารย์ ลูกคนไข้ที่เป็นสมองเสื่อมบอกว่าหนูก็กลัวหนูเป็นสมองเสื่อมอาจารย์บอกเธอหางานอดิเรกไว้ พอแม่เธอเนี่ยไม่มีงานอดิเรกเลย เพราะฉะนั้นพอชีวิตที่มันไม่ได้ทำงาน มันก็เลยเฉาลงเฉาลงทุกวัน
อืม
เพราะฉะนั้นอาจารย์คิดว่าดนตรีช่วยเยอะ
คือเราเนี่ยเราจะไปรอคนอื่นเพื่อจะสร้างความสุขให้เราไม่ใช่ เราต้องเอาตัวเราเนี่ยไปสร้างความสุขให้ตัวเราเอง ทำยังไงได้บ้างล่ะ แล้วก็ต้องหาทาง ทำให้ตัวเองมีความสุขโดยอะไรแล้วมีเพื่อนไหมก็ไปหาความสุขที่บ้านเพื่อนที่มาอยู่ใกล้เคียงกันคุยภาษาเดียวกันวัยเดียวกันคุยเรื่องเดียวกันเพราะวัยเนี่ยมันต่างกันมันคุยคนละเรื่องการกินการเที่ยวการดื่ม อะไรต่างๆทัศนคติมันต่างกันไปหมด แล้วถ้าเป็นกลุ่มเดียวกันมันสามารถจะ เป็นสังคมเดียวกันได้ คือเป็นเพื่อนตั้งแต่เด็กกันแหละอย่างผมเนี่ยสนิทกันรู้จักกันตั้งแต่เขา เรียนรามคำแหงแล้วก็ไปรู้จักกันก็เลยก็กลายเป็นรู้จักกันตั้งแต่นั้นมาพอเริ่มแก่ตัวนี่ก็เริ่มกลับมา เข้าวงโคจรเดียวกันเนื่องจากว่าสายดนตรีรักดนตรีรักเพลงเหมือนกัน แล้วก็เผอิญบ้านเนี้ยมันมีพร้อมทุกอย่างเครื่องดนตรีต่างๆนานามันมีครบ แล้วก็มีห้องซ้อมด้วยก็เลยเล่นดนตรีกันมา10 กว่าปีแล้ว
พอโควิดร้านอาหารมันไม่เปิดใช่ไหมก็มานั่งกินตรงนี้เมื่อก่อนเป็น open air อยู่ นั่งกินกันแบบสบายๆนู่น
ความสุขมันก็ได้ทุกอย่างแล้วมานี่ก็มีความสุขแล้วเย็นหนึ่งก็อยากจะมากันแล้วใช่ไหม เย็นก็
กลับบ้านไปก็ไม่มีอะไร
นึกถึงกัน
ใช่
ก็เดี๋ยวที่บอกกันแล้วมันเหงา ไปนั่งอยู่กับบ้านใครจะอยู่กับพวกเรา
วัยนี้วัยนี้
ถ้าแก่ไม่อยู่กับแก่แล้วแก่ไปอยู่กับเด็กได้ยังไง นั่งดูทีวีคนเดียวเหรอ
เป็นวัยเดียวกันเนี่ยเหมือนกันเลยพอตกเย็นเหงาแล้ว
เหงาว่าเอ้ยมากันมาเล่นเปียโนมาร้องเพลงกินข้าวกัน
อย่างน้อยๆกินข้าวอย่างดีกว่า
อันนี้คือความสุขของคนวัยนี้นะ
รู้เธอนั้นมีคู่ใจ ใหญ่จึงไม่ลืมเธอ เพราะด้วยเหตุใด ใจฉันจึงพร่ำเพ้อ เฝ้าละเมอ ไม่ลืม แม้วันคืนเดือนผ่าน ใจฉันยังรำพึงถึงเธอ สิ่งที่เคยสัมผัส ยังจำยึดมั่นตราตรึง ยังฝังอยู่กลางใจ รักนั้นยังนะ รักนั้นยังอยู่เต็มหัวใจ ใหญ่นึกทำไมจึงคงอยู่ จิตไฟฝันถึงเธอไม่ลืมเสียที เต็มปรีด้วยความรักเธอ
เราต้องเข้าใจธรรมชาตินะคะเข้าใจธรรมชาติของคน หลายๆคนเนี่ยก็บอกว่าแต่ก่อนนี้ยังไม่เกษียณก็คนมาพี่นอกพี่เทาพอเกษียณไปแล้วทุกคนก็นั่นไปไม่เห็นหัวจำไม่ได้
อืม
อาจารย์ว่าจริงๆอยู่ที่ว่า ในอดีตเนี่ยเป็นอย่างไรถ้าเขารักเราเพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้รักเพราะอะไรที่เราใส่ไว้บนหัวแต่ว่ามันรักเพราะเรา
อืม <clears throat> เพราะเราจริงๆเพราะเป็นตัวเรา
อย่างไรก็จะมาเพราะฉะนั้นอาจารย์คิดว่าผู้สูงอายุทุกคนคนทุกคนเนี่ยค่ะเราสามารถทำในแวดวงของเราได้อาจารย์อาจจะไม่ได้เป็นผู้บริหารระดับใหญ่อาจารย์ก็มียูนิตน้อยๆของอาจารย์สาขาวิชาของอาจารย์มีคนแค่10กว่าคนแต่จริงๆมันยังเป็นที่รัก
อืม
อาจารย์อาจจะยังมีคนไข้นะคะคนอื่นบอกอ้าวหนูไม่มีคนไข้หนูเป็นคนถูพื้นเราก็บอกโอ้โหถึงคุณเป็นคนถูพื้นนะ เราก็จำคุณได้ว่าตอนที่คุณทำห้องมันสะอาดมากมันมีความภูมิใจในความเป็นตัวเรา
อื้อฮือ อืมครับ
นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราเอาอาแต๋มเป็นที่ตั้งเนี่ยคนหลายคนก็บอกเฮ้ยฉันไม่ใช่อย่างนั้นนะอาแต๋มเนี่ยเป็นที่ตั้งในลักษณะแบบหนึ่งแต่ว่าอาจารย์คิดว่าเราต้องสร้างปัจจัยภายในสำหรับผู้สูงอายุทุกคนเพื่อเป็นภูมิคุ้มกันว่าเฮ้ยอันเนี้ยถึงจะอย่างนี้ต่อไปข้างหน้าเราก็ยังเป็นตัวเราเพราะฉะนั้นทุกเรื่องที่มันเกิดขึ้นทุกอย่างต้องเป็นบวกหมด
อืม อืม
นะคะมีมาก็ดีไม่มีมาเป็นปกติ
ชาลัดเฟื่องอารมณ์ชารัตเฟื่องอารมณ์
อย่าหยุดนิ่งอย่าอยู่กับตัวเองมากไป ทำอะไรก็ตามทำด้วยตัวเองได้ดีที่สุด สุขภาพจะเป็นตัวหลักของการในการดำเนินการอย่างอื่นถ้าสุขภาพเราดี และมีการนอนที่ดีกินที่ดี มีทุกอย่างที่ดี สุขภาพเราดีมันก็มีแรงที่ไปทำอย่างอื่นมันต่อยอดจากอื่นได้หมดความคิดแล้วก็ฟุ้งซ่านไปเรื่อยคิดนู่นคิดนี่จะทำเฮ้ยจะทำนู่นจะไปนั่นมานี่อยากจะไปเที่ยวก็ไปได้อยากจะไปไหนก็ไปได้ขับรถได้ก็ไปได้นี่คือนี่แหละถ้าสุขภาพเราดีเราทำได้ทุกอย่าง
งานแสดงงานร้องเพลงล้วนเป็นศิลปะ ขยับเขยื้อนอวัยวะในร่างกาย
คุณต้องมีตัวเลือก คุณตีกอล์ฟอ่ะไปตีกอล์ฟอ่ะคุณจะไป ฟิตเนสคุณมีเพื่อนคุณไปร้องเพลงคุณมีเพื่อนคุณไปกินข้าวคุณมีเพื่อนคุณไปปาร์ตี้คุณมีเพื่อนคุณไปร้องเพลงมีคนจ้างคุณคุณก็มีความสุขคุณค่าคนมันมีแหละ ดีใจนะที่แบบเราร้องเพลงโอ้โหทุกคน มาฟังชรัสร้องปั๊บเนี่ยหลับตาทั้งลูกก็รัก ไม่มีวาสนา เพราะฉะนั้นรักเองช้ำเองมันเป็นผูกพันเรื่องราวของชีวิตมันจะบอกถึงชีวิตเราเพลงแต่ละเพลง
รัฐเฟื่องอารมณ์ ชารัฐเฟื่องอารมณ์ชารัฐเฟื่องอารมณ์